เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับปี สองพัน มิตซูท้ายเบ้นซ์นะครับ สวยงามพร้อมใช้ไม่เคยแก๊สเครื่องสดๆครับกับราคา สี่หมื่นสามพัน บาทครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกสิบหก ไม่ขาดนะครับ เครื่องแน่นนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนขับทางไกลได้สบายช่วงล่างก็ดี ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย อันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเลย สีสวยมีกล้องหน้าให้ด้วยครับ รถพร้อมใช้ขับทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่ประโคนชัยบุรีรัมย์ครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ ภายในสวยสะอาดเบาะไม่ขาดนะครับเอาไปถึงใช้งานกันได้เลย ห้องเครื่องนะครับตามนี้ครับเดิมๆสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ